สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองที่ดูแลเด็กๆ เรียนออนไลน์อยู่ตอนนี้นะคะ ตามนัดเลยวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเรียนวิชาภาษาไทยนะลูก ก่อนที่เราจะไปเข้าบทเรียนเดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อน รอเพื่อนเข้ามาเดี๋ยวคุณครูเปิดเพลงให้ฟังนะคะ
อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน ออ่างนำมีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยากจำเอาไว้มีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยาก
จำได้ไหมลูกเพลงนี้เพลงอะไรเพลงอักษรนำนะคะเข้ามาแล้วพิชาพรเจียมโพ พิชภาเจียมโพนะคะ ครูยุ้ยบอก สวัสดีค่ะครูมุ้ยลูกรัศการแมรี่พรมนอกนะคะ สุประพลไพรินนะลูกระหว่างรอเพื่อนนะคะ
อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน หอหีบนำอักษรแปดตัว ยิงหยิบแหวนรู้หอหีบนำอักษรแปดตัว นี้มีเหงื่อไหล อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อักษรนำ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะลูก เดี๋ยวให้เด็กๆเรียนในเนื้อหาบทเรียนที่คุณครูเตรียมมาให้ก่อน นะคะยังไม่ต้องเตรียมหนังสือนะ ระหว่างรอเพื่อนเดี๋ยวฟังเพลงก่อนเพลงอักษรนำนะคะ
อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
อ่ะเข้ามาแล้วนะคะเด็กๆทุกคนที่เข้ามาแล้วพร้อมที่จะเรียนพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนหรือยังลูก พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้หน่อย ปรบมือให้คุณครูหน่อย โอเค นะคะอ่ะสำหรับคาบเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะเราจะเรียนในหัวข้อ คำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะตามนัดเลยใช่ไหมคะ คุณครูนัดไว้เวลา 10 โมงมาก่อนเวลานิดหน่อยนะลูกนะคะเพราะว่าต้องเตรียมสไลด์สำหรับเด็กๆนะคะอ่ะคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์พร้อมแล้วนะคะเด็กๆพร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์คืออะไรคือนะคะที่นำพยัญชนะมาประสมสระค่ะพยัญชนะก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกที่เราท่องใช่ไหมคะนำมาผสมสระอะ คำที่ประวิสรรชนีย์คือนำพยัญชนะมาผสมสระอะและคงรูปสระอะไว้หลังพยัญชนะ เวลาอ่านออกเสียงนะคะเวลาที่เราอ่านออกเสียง เสียงอะเต็มเสียง ถ้าประสมอยู่ที่พยางค์หน้าให้ออกเสียงอะกึ่งเสียงมาดูซิออกเสียงอะกึ่งเสียงยังไงอย่างเช่นคำว่า กระจก กระจก กระชาก กระทะ ตะลุย คะนึง ตะลึง ละเอียด ธรรมะ กะปิ คะนึง ทะนง ประเดียนะคะเหล่านี้คือทำไมคะประสมที่พยางค์หน้าให้ออกเสียงอะกึ่งเสียง ออกเสียงอะกึ่งเสียงทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะกระจก กระชากกระทะ ตะลุยคะนึง ตะลึง ละเอียดธรรมะ กะปิ คะนึงทะนงปะเดียต่อไปค่ะคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะคุณครูให้ข้อมูลมาก็คือคำที่ออกเสียงอะที่ต้องประวิสรรชนีย์อะมีดังนี้ค่ะ คำไทยทุกคำค่ะที่ออกเสียงอะเช่นตะโก้ มะลิมะละกอ คำไทยที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ตอเต่าสอเสือนะคะเช่นกะทิ ตะลึงสะกด พยางค์หน้าของคำที่เป็นคำควบกล้ำค่ะกร ตร ปร พรค่ะ และออกเสียงอะเช่น กระเป๋า ตระกูล ประจวบ พระพุทธเจ้า คำที่พยางค์หน้ากร่อนเป็นเสียงอะจากคำเดิมที่เป็นคำประสมเช่น ถ้าสมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรลูก หมากม่วง หมากม่วงก็คือมะม่วง ต้นเคียน ตะเคียน ตัวขาบก็คือตะขาบ สายดือ สะดือนะคะต่อไปนะคะ คำประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้าเช่นคำที่ขึ้นต้นด้วยกะ ก็จะมีคำว่าอะไรบ้างลูก ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากะ ก็จะมีคำว่า กะทิ กะลา หรือกรออะ ถ้าเป็นกรออะ ก็จะเป็นกระทะ กระบะ คะ คำว่าคออะคะ คะนา คะนึงนะคะ คะนา คะนึง ชะ ชะนี ชะอมนะคะ คำว่าชะ ตะ ตะกร้า ตะโกน ทะ คำว่าทะเล ทะเลาะนะคะ ต่อมาคำประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หลัง เช่น พาหนะ อันนี้คือปะที่พยางค์หลัง พาหนะ จังหวะนะลูก จังหวะ พาหนะ จังหวะ ซากุระ ภาชนะ อุตสาหะนะคะ คำเหล่านี้ก็คือทำไมคะ ประที่พยางค์หลังนะลูก ต่อมาค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้ในเรื่องของคำที่ประวิสรรชนีย์ไปแล้ว มาดูคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์บ้าง คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ คือคำที่ประสมสระอะ เวลาอ่านออกเสียงคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์จะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง เช่น ขนุน ฉลาม ถลำ เมล็ด สารพัด สมัย ถนน ตลก ตะลิง ทนาย ทยอย สกัด สงบ สบาย ขโมย คำเหล่านี้คือคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ต่อมาค่ะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ไม่ประวิสรรชนีย์คือไม่มีรูปสระอะประสมอยู่แต่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงแบ่งออกเป็น2ลักษณะนะคะ ลักษณะที่1ค่ะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้าออกเสียงที่พยางค์หน้านะคะลูกเห็นไหมรูปนี้รูปอะไรเอ่ยขนุนนะคะออกเสียงอะที่พยางค์หน้าแต่ไม่ประรูปวิสัญชนีออกมาไม่ประสระอะออกมาขนุน องุ่น พนมมือ สมุด ปฏิทินสบาย นะคะอันนี้คือทำไมลูก ออกเสียงอะกึ่งเสียงที่อยู่พยางค์หน้าต่อมาค่ะอยู่ระหว่างคำนะคะอยู่ระหว่างคำได้แก่คำว่าเบญจมาศ จักกจั่น พุทธรักษา จักรยานผลไม้ราชสีห์ สังเกตได้ว่าคำที่ประวิสรรชนีย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคำไทยนะลูกการเขียนหรืออ่านให้ถูกต้องนอกจากจะใช้โดยการจดจำแล้วเนี่ยเราจะต้องทำไมคะฝึก ดูความหมายของคำด้วยนะคะ หลักการที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะคำที่ออกเสียงอะไม่เต็มเสียงอย่างเช่นคำว่าสบายพม่าศักราชชนิดสบู่ชนวนนะคะคำที่เป็นอักษรนำไม่ต้องประวิสรรชนีย์อย่างเช่นคำว่ากนก ขนม ขนาดขนุนจรวด ต่อมาค่ะคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตและออกเสียงอะที่พยางค์หน้าไม่ต้องประวิสรรชนีย์เช่น กรณี กวีคณิตศาสตร์คหบดีคมนาคม นวรัตน์ สรณคมอรหันต์สมาคม นะคะเด็กๆหลังจากเรียนออนไลน์แล้วคุณครูจะลงเป็นใบงานให้เป็นชุดที่คุณครูสอนนี่แหละให้เด็กๆฝึกอ่านสะกดคำนะคะฝึกอ่านสะกดคำตามคุณครูได้เลยดูคำแล้วฝึกอ่านและแบ่งให้ได้ว่าคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ สำหรับแบบฝึกหัดภาษาไทยคุณครูก็มีมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้แต่ว่าก่อนที่เราจะ ไปฝึกทำคุณครูจะให้เด็กๆนะคะได้ทดลองทำแบบฝึกหัดก่อนนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ใครที่ฟังไม่ทันนะคะลูกหรืออยากทบทวนคุณครูคะเดี๋ยวหนูจะไปกลับไปทบทวนนะคะคุณครูจะลงวิดีโอให้นะคะลูกลงวิดีโอทบทวนงานที่อธิบายไปเมื่อกี้ให้สำหรับคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ทำไมคะลูกและคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะลูกคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เดี๋ยวจะให้ฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วนะคะแป๊บหนึ่งนะลูก โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะลองฝึกหลังจากที่เราเรียนเนื้อหาไปแล้วคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ เราเข้าใจจริงๆหรือเปล่า จะทดสอบได้ยังไงนะก็ต้องจากอะไรลูกจากที่เด็กๆต้องฝึกและลองทำนะคะอ่ะทีนี้มาดูค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ลองทำแบบทดสอบไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะดูซิเราจะสามารถทำได้ไหม อ่ะข้อที่1ค่ะ แบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ข้อใดเขียนถูกต้อง ดูนะข้อใดเขียนถูกต้อง กาลเทศะ ธุรกิจ ธุระการงานกิจจลักษณะเด็กๆสังเกตไหม ธุรกิจเขียนถูกหรือเขียนผิดลูกผิด นะคะอันนี้ต้องไม่ประวิสรรชนีย์คำว่าธุรกิจเขียนยังไงลูก ธุรกิจนะคะธุรกิจธุระการงานก็ทำไมลูก ธุระ การ งานนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆ2ข้อส่วนข้อที่เหลือจะให้เด็กๆได้ทำลงใน แบบฝึกหัดนะคะ กิจจลักษณะเหมือนกันค่ะกิจจลักษณะคำนี้ต้องไม่ปะวิสัญชนีนะคะทีนี้เขาถามว่าข้อใดที่ เขียนได้ถูกต้องจากแบบฝึกหัดข้อนี้ก็สามารถตอบได้เลยข้อไหนลูกข้อกอไก่นะคะลูกข้อกอไก่นะคะคำที่เขียนได้ถูกต้องก็คือคำว่ากาละเทศะนะคะกาละเทศะนะลูกอ่ะไปดูตัวอย่างข้อที่2คุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆ2ข้อนะคะส่วนที่เหลือเดี๋ยวเด็กๆจะต้องทำแบบฝึกหัดนะลองทำดูว่าเราจะสามารถทำได้ไหมต่อมาค่ะลูกข้อที่2ค่ะ ข้อใดเขียนถูกต้องนะคะลูกอ่ะนี่คือข้อที่2ข้อใดเขียนได้ถูกต้องขมุกขมัว ขโมยขมุกขมอมขมักเขม้น คำไหนคะลูก คำไหนคะ คำว่าขมุกขมอมนะคะ เพราะเหล่านี้เป็นยังไงลูกนี่ ประวิสรรชนีย์ผิดหมดเลยใช่ไหมคะ เพราะคำเหล่านี้จะต้องไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ฉะนั้นคำที่ถูกต้องก็คือขมุกขมอมนะคะอ่ะผ่านไป2ข้อนะคะ ไหนใครทำได้ถูกต้องบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้เด็กๆได้ฝึกลองทำนะคะ สัก 8 ข้อ เมื่อกี้คุณครูยกตัวอย่างไปแล้ว 2 ข้อเด็กๆอย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในคาบต่อไปสำหรับคาบนี้หมดเวลาแล้ว บ๊ายบายค่ะ โอเคลูก เดี๋ยวฝึกทำแบบทดสอบนะคะ